ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
นาทีอ่ะ ช่องภูผาชัยชัย
โอ้ไม่รู้ก็
โชคนะครับ
ไม่รู้อะไรกันนะเราเราก็มาค่ะอะไรนะ
เดี๋ยวผม พอดี เอฟ ซี ถามมานะครับ
ว่า
เรื่องเอ่อไฟฟ้านะครับ ว่าเห็นในคลิปไหนป้าของของป้าแล้วล่ะ แต่ว่าอยากฟังจากพี่อนุวัฒน์อีกครั้งหนึ่ง
ใครข้อสงสัย
อ่าให้ห้องใสให้ เอฟ ซีได้กันชัดเจน
ว่าพูดว่าไง
ค่ะ
เลย
ครับ
ครับ เอฟ ซี ได้ยินมาว่า เอ่อจะมีลงหม้อแปลงใหม่
ครับ
แล้วก็เอ่อเดินระบบไฟฟ้าภายในลานปู่ใหม่ทั้งหมด
ครับ
ครับก็คือไม่ได้เดินทั้งหมดไม่ได้เดินอะไรมากมายคือลงหม้อแปลงแล้วก็เดินสายตั้งเสาใหม่
ใช่ครับ
นะครับทีนี้ เอฟ ซี ถามว่าสรุปแล้วจะได้ทำไหมครับ
เมื่อวานเราทำสัญญาหม้อแปลงไฟไปแล้ว
อ่า
เมื่อวานวางมัดจำไปแล้วนะครับ
ครับ
สี่แสนสี่ร้อยบาท
ครับ
อันนี้ อันนี้ อันนี้ทำไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับ มีงวดต่อไปหลังจากหม้อแปลงมา
ครับ
เราจะจ่ายอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท
ครับ
นะครับ แล้วก็งวดสุดท้ายอีก อีก อีกเท่าไหร่เนาะ ห้าหมื่นกว่าบาท
อีกห้าหมื่นกว่าบาท
ครับ ก็ ก็ประมาณนี้จ่ายเป็นสามงวด
ครับ
งวดแรกคือจ่ายไปแล้ว สี่แสนกว่าบาท
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็งวดที่สองก็หลังจากหม้อแปลงมาลงเสร็จ นะครับ ลงเสร็จนั่นแหละก็คือจ่ายงวดที่สอง งวดที่สามจะจ่ายก็ต่อเมื่ออุปกรณ์ของไฟฟ้ามาลง แยกสายอะไรให้เราทั้งหมดนั่นแหละ
เรียบร้อยแล้ว
จะจ่ายงวดที่สาม
ครับ
นะครับ อันนี้
ทั้งหมดสามงวด
ทั้งหมดสามงวดครับ
ครับ
ไม่ได้จ่ายงวดเดียว
อืม
ก็เห็น เอฟ ซี พูดเหมือนกันว่า ระวัง เขาโกงนะระวังโน่นนะ
ใช่ เพราะว่า นั่นแหละคือสิ่งที่ เอฟ ซี กลัวว่า
เดี๋ยว สอบถามตามคอมเมนต์
ครับ
เอฟ ซี คือก็ถามว่า กี่เฟส
ขอไฟเป็นไฟสามเฟสนะครับ หม้อเป็น อ่าหม้อขนาดใหญ่นะครับ สองร้อยห้าสิบ เค วี เอ นะครับใหญ่มากนะ
โอ้ ใหญ่
นะครับ เป็นไฟสามเฟส นะครับ อ่าเรื่องต่อไปเรื่องขอหม้อเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกก็คือคงคงน่าจะจบโดยไม่ยากนัก
ๆครับ
ตอนนี้เราก็จัดโปรสินค้านะครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี ซื้อของกันมาพอสมควรคือคัก
เอาหม้อไฟก่อนดิ
ก็หม้อไฟไง
ก็โปร
เดี๋ยว
ก็หม้อไฟ
เอาไปจากหม้อ
คอมคอมเมนต์
มันเกี่ยวข้องกับหม้อไฟ
ไฟ
คอมเมนต์ เอฟ ซี บอกว่า ทำไมราคาแพงจังโดนหลอกหรือเปล่าอันนี้พูดตามตามคอมเมนต์
อ๋ออ่านอ่านอยู่ในช่องพิลาวันเลย
ตามคอมเมนต์
นะครับมีที่ไหนมันถูกกว่านี้ครับ
ไม่รู้ เอฟ ซี เขาก็เป็นห่วงเขาก็ถามมา
ก็ก็เข้าใจนั่นแหละครับ ก็คือต้องต้องถามว่าแนะนำมาหน่อยได้ไหมบริษัทที่มันถูกอะครับ
ไม่พี่ก็บอกเขาว่าพี่เอาติดต่อทางไหนทางไหนทางไหนอะไรประมาณนั้น
คือคือมันอย่างนี้
อ๋อไม่ไม่มันมันมีขั้นตอนของมันนะครับ การสัญญาเนี่ยไฟฟ้ามันมีบริษัทเอาบริษัทที่รับเหมาอยู่กับการไฟฟ้าอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับ ราคาอย่างนี้เป็นราคาที่ถูกกว่าขอกับการไฟฟ้าโดยตรง
อืม
ค่ะ
แล้วมีการต่อรองมีการพูดคุยกันได้ แล้วมีการ ขายคืนหม้อแปลงด้วย
ขอคืนมาแปลงด้วย
ขายคืนหม้อแปลงถึงอาจ
อันเก่า turn turn
จะอาจอาจจะราคาน้อย คือขายคืนนะครับขายคืน
อืม ก็คือขายสองเฟสตัวนี้ไปเอาไปทบกันกับตัวสามเฟสที่จะมาลง
ครับ ใช่ครับ
ครับ
เขาก็ให้ราคาเราดีนะหมื่นห้าเต็มเลยเนาะ
อืม
ให้เหมือน <laughs> จะตกใจราคาหมื่นห้าคือเขาบอกมาเลยว่าราคาจริงๆ
เอาจริง
ราคาหม้อไฟเนี่ย ของ ของหม้อเล็กเนี่ยราคาถ้าซื้อกันจริงๆเฉพาะราคาหม้อไฟอ่ะมันจะอยู่ที่สี่หมื่นบาทเท่านั้นเอง
ครับ อืม
แต่เราไม่รู้เราจับรวมกันทั้งหมดแล้วไม่รู้ค่าอะไรบ้าง
ครับ
นะครับก็เลยได้มาเท่าไหร่นะคุณเอง
มันเหมือนแพง
ครั้งแรกที่ขอ สามสามแสนกว่า
สามแสน
อ่ามันเป็นค่าโน้ตค่าเงินประกันไฟหนึ่งแสนบาท
ครับ
นะครับเงินจริงๆแล้วอ่ะถ้ารวมยอดจริงๆมันจะแพงกว่านี้นะรวมรวมแล้วเนี่ยมันเป็นการเทิร์นหม้อเก่าแล้วก็เอ่อเงินประกันไฟยังอยู่ที่ของเก่านะคือหนึ่งแสนบาท
ครับ
นะครับในค่าหม้อ ค่าดำเนินการค่าอะไรทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ก็คือห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทนะถ้าจำไม่ผิดเป๊ะๆเลยนะประมาณนี้
ราคานี้คือเบ็ดเสร็จเลย รวมอุปกรณ์รวมอะไรเรียบร้อยแล้ว
เบ็ดเสร็จเลย ทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยทั้งเปลี่ยนเสาอีกต้นหนึ่งที่จะมาตั้งใหม่เพื่อรับหม้อต้นนี้
อื ม ครับ
นะครับทั้งหมดเลย
ก็คือหม้อสามเฟสอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เค วี เอ
ครับ
เป็นหม้อใหญ่มาก
พอใช้ไหม
โอ้โห เหลือเฟือครับ
พี่บอกบอกอีกรอบนึงเพราะว่าแสดงว่าช่องไอชัยเมื่อวานไม่ได้เขามัวทำงานเพราะไอชัยทำงานอยู่เมื่อวาน
ใหญ่มาก อืม
ครับบอกว่า
คือระยะเวลาที่ว่าจะได้ใช้เนี่ยนะคือมันนานแค่ไหน
ในสัญญาดำเนินการคือสี่สิบห้าวัน
อ่าใช่
นะครับเรา แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าจะไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนเขาจะทำให้เสร็จ นะครับเพราะที่ช้าเนี่ยมันไม่ได้ช้าที่เขาทำช้าที่หม้อสั่งซื้อหม้อที่
อืม อ๋อ
ที่โรงงานนะ
สาม
ครับ
ครับที่นครปฐม
สัปดาห์
แล้วก็ส่งเข้าตรวจที่การไฟฟ้านะครับตรวจเสร็จถึงจะส่งกลับมา
อืม ครับ
ให้แล้วก็ค่อยจะมาติดตั้งนะครับไฟฟ้าจะมาติดตั้งเพราะเขาเองก็ดำเนินการให้เราหมดทุกอย่างเราไม่ต้องไปเดิน
อืม ครับ ครับ
นะครับป้าแตนเซ็นให้เขาไปแล้วเขาก็ไปเดินให้ทั้งหมด
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
เราไม่ต้องไปยุ่งยากอะไร
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ รายละเอียดต่างๆเรื่องไฟเนี่ยเขาจะแยกสายไว้ให้เราเวลามีงานจะต่อหม้อนี้อีก สองสาม จุดนะครับที่ต่อไว้ให้มันก็จะง่ายขึ้น
ครับ และ และที่นี่การก็คือแล้วระบบภายใน
ระบบ
ตรงที่เป็น เอ่อ ดินที่เราจัดเป็นรอบๆที่ เอฟ ซี จับจองไว้แล้ว ตัวนี้ก็คือมีเสาเรียบร้อยหรือยังไงครับ
อ๋ออ๋ออันนี้อันนี้ยังไม่พูดถึง
อันนี้พูดถึงก็คือ
เราเราเอาแค่แค่หม้อลงให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่า
อ๋อแค่หม้อลง อ๋อ ก็คือเรื่องหม้ออย่างเดียว
ถ้าถ้าจะคุยยาวไปถึงตรงนี้จะเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เมื่อวานเขาก็บอกแล้วเนาะถ้าถ้าเราไปซื้อเอง ไฟม้วนหนึ่งเนี่ยคือพันเมตรเนี่ย
พันเมตรครับ
มันจะตกประมาณห้าหมื่นเศษๆนะครับของ
ครับผม
โอ้โฮ
เราใช้สี่เส้นนะครับยัง
ใช่ใช่ใช่
อืม
ไม่รวมเสาไฟเสาไฟนี่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันหนักคือสายไฟ
ครับ สายไฟ
ครับ ก็ประมาณ ก็ก็ตกเท่าไหร่ละจากโน่นมานะครับดึงมาดึงเสามาเนี่ยมันก็น่าจะ
โอ้โห ไกลพอสมควร
เกินห้าร้อยเมตรเนาะ
น่า
น่าจะเกินสองม้วนเกินแสนบาท
ใช่ ผมว่าเกินยังไงก็เกิน
เฉพาะสายเฉพาะค่าสายไฟไม่เกี่ยวกับเสานะ
ใช่
ตั้งเสาอีกต้นละเท่าไหร่เสาสูงเอากี่เมตรแปดเมตรหรือเก้าเมตร
อืม ใช่ ครับ
นั่นแหละคือเราต้องมาคิดกันอีกทีหนึ่งพร้อม
อืม
ใช่
อุปกรณ์แล้วจะเป็นต้นละเท่าไหร่
ใช่ครับ
อ่าอันนั้นอันนั้นเลยเอาไว้ก่อน
นี่กูเรื่องหม้ออย่างเดียวก่อน
ตอนนี้ก็คือเรื่องหม้อกับอุปกรณ์ที่จะลงหม้อสามเฟสอย่างเดียว
อ่า ครับ
ค่ะ
อ่าแค่นั้นกับส่วนที่จะต่อเข้ามาอะไรเนี่ยค่อยคุยกันเพราะว่า
ครับ
มันมันมีแค่สายเก่าพอใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้อยู่
ครับ
เราก็ค่อยหาเงิน
อ่า
แล้วค่อยแล้วค่อยมาขยายต่อไป
ครับ
นะครับค่อยๆดำเนินการไป
อืม
คือไม่สามารถทำเลยทีเดียวได้เพราะไม่มีงบประมาณ
ครับ
นะครับต้องขอบคุณคุณเหน่งที่ให้งบประมาณตัวนี้มานะครับก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
อืม
ขอบคุณ
ที่คุณ
โอ
คุณหนึ่งนะค
เหน่งให้ขายที่
้ ต้องขอบคุณพี่เหน่งมาก
ะ
นะครับ
นะครับนี
นี่นะ
เมื่อวาน่นี้คุณเหน่ง
นะคะ
พี่เหน่งนะครับ
ก็พูดให้นะครับ
ดีนะคะ
ครับ
อืม
อืม
นะครับก็ต้องขอบคุณที่
ครับผม
ต้องขอบคุณพี่เหน่งมาก
ที่สนับสนุนกันนะครับก็
ครับ
ใช้ด้วยกัน
นี่แหละคนถามว่าแล้วแล้วค่าคอมการขายล่ะก็นี่ไงไฟฟ้านี่ไงก็เลยบอกเขาอยู่นะครับค่าไฟนี่ครับสี่แสนบาทนี่ไงครับ
ครับ ค่าคอมก็คือเอาไปไปสมทบกับอุปกรณ์ของไฟฟ้าที่จะลง
เออ คนบางคนคิดอีกว่าผมได้ค่าคอมเยอะนะนี่ไง
อ๋อ
<laughs>
ก็เลยบอกนี่แหละไฟฟ้านี่แหละคุณหนิงโอนให้เมื่อวานนี้
เออ โอ
ยืนยันว่าพี่อนุวัฒน์ไม่
นะครับ
อื้ม
ได้
ไม่ได้อะไรนะครับ
ไม่ได้
ครับ
ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้อะไรสักบาทเดียว
อ่า
เพราะผม
นะครับ
ค่ะ
โอนไปที่ไฟฟ้าเลย
เออ โอ
อ๋อเออ
้ นี่นะครับ
ไม่ได้โอนให้พี่อนุวัฒน์
ก็พอดีว่าหลายๆช่องจะได้รู้กันว่า
ๆค่ะ
ครับ
เออผมไม่ได้อะไรอย่าว่าผมได้อะไรถ้าได้อีกถ้าให้อีกเนี่ยผมก็จะให้นี่แหละไม่ได้เอา
ค่ะ จะได้กระจ่างชัดเนาะเออ
ครับก็คือ
ไปไหน
ที่บางคนบอ
อืม
ลงที่มอเหมือนเดิม
กว่าราคาที่ดินมันแพงนี่ก็คือเหมือนเหมือนมีการว่าตกลงกันว่าจะเกี่ยวกับเรื่องหม้อหม้อไฟด้วย ก็เลย
ใช่
ก็ใช่ครับ
ต้องขายราคานี้
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นั่นแหละ
เอ่อคือคือแบ่งล็อกถ้าถ้ามองว่าแพงมันก็แพงถ้ามองว่าถูกมันก็ถูกมันอยู่ที่มุมมอง มองถูกถ้าเราบอกเราอยากใกล้องค์ปู่เราไปซื้อที่ที่อื่นได้ไหมมันไม่ได้แล้วมีที่จะจัดแบบนี้ไหมไม่ได้ถ้ามองว่าถูกมันก็ถูกถ้ามองว่าแพงโอ้โหไร่หนึ่ง
ใช่
อืม
กี่ล้าน ไร่ละ
ได้ละแปดแสน
ไร่ละแปดแสนโอ้ยทำไมมัน
ก็เหมือนมาช่วยกัน
สี่
มัน
หม้อไฟ
แพงจัง
งานไร่ละ
มัน
ด้วยน่ะ
แต่อย่าลืมว่า
แปดแสน
จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจเนาะ
เราได้ที่ตรงนี้เอาไว้เป็นทำกิจกรรมเรื่องลานองค์ปู่
อืม
ครับ
ได้ที่ตรงนี้ได้บ้านหลังนี้
อืม
ถ้ามองให้มันถูกถึงบอกว่ามันถูกมันไม่ได้แพง
ครับ
นะครับแล้ว เอฟ ซี ทุกคนเต็มใจไหมเต็มใจที่จะที่จะที่จะช่วยกันที่จะทำนะครับคนที่ซื้อเนี่ยจะไม่บ่นอะไรนะครับบอกว่าดีเพราะได้มาอยู่อย่าง
อื ม ครับ
อือฮึ
ใช่
อยู่ใกล้องค์ปู่
และที่ที่จัดล็อกคือ เรียบร้อยคือเต็มหมดแล้ว
เต็มหมดแล้วครับ
เต็มหมด
เต็มหมดแล้ว
มีแต่จะขอเพิ่มอยู่เออ
โอ้ ไม่เป็นไรครับยังเหลืออยู่อีกที่หนึ่งอยู่ครับ ด้านหน้าเนี่ยครับ ด้านหน้าที่ตีรั้วข้างในเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว พูดเล่นผมพูดเล่นเฉยๆแม่
เออ
ยัง ๆ ๆ ๆยัง
สั่งกันเล่นดิ
แซวเล่นแหม
นะยังยังยัง
ไป
ก็ถือว่าเต็ม
อาโอเคเนาะ
นะครับ
อย่างอย่างตอนนี้ก็เลยเงินมันไม่พอ
ครับ
ก็เลยจัดโปรเพื่อช่วยหม้อไฟกัน
อืมครับ
นะครับเอฟ
ค่ะ
ซี ก็บอกเช้ามาเนี่ย รู้สึกดีมากเลยช่วยมาพอสมควรนะครับ
โอ
คนนี้โปร้คนนี้
ค่ะ
อ่าคุณ
ข่าวดี
คุณกุ้งคุณลงรักอ่ะที่ซื้อสองแปลงอ่ะอันนี้ซื้อโปรมาทั้งหมด
ครับ
สองหมื่น
โอ
กับเก้าร้อย้บาทนะครับ
โอ
นี่พูดได้เลย
้
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณ
นะครับแล้วคุณขวัญตาช่วยโปรกาแฟมาเช้ามาเนี่ยก็คือคือเริ่มช่วยกันมานะครับ
ว้าวๆๆ
อืมครับ
อ่ามันมีอะไรดีๆกว่านี้แต่ยังไม่พูดนะครับเก็บ
อืม สุดยอด
ครับ
ไว้นะไว้คลิปหน้าคลิปนู้น
จ้ะ
โอ้โหยังนานมากนะครับ
จ้ะ อา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ข่าวดีข่าวด่วนจากพี่อนุวัฒน์ เคลียร์ชัด ๆ กันเลยนะคะ สำหรับคนที่สงสัย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ